ล้างแล้วก็หมักหมักแล้วก็ตากเนี่ยครับ มันทำให้มันมันจะเอ่อเขาเรียกว่าไงดี ตัวเนื้อเปลือกตัวมันจะหายออกไปหมดนะครับ อันนี้เป็น process รูปแบบแรกคือแบบเปียก
เปลือก นะครับกระเทาะเปลือกเรียบร้อยแล้วก็ เอามาแช่น้ำ นะครับทำเป็นวอชนะครับกาแฟทำได้หลายแบบนะครับถ้าเป็น
การ ก็เพราะว่าฮ้อนอย่างเดียวเขาอยากกินกาแฟดำเหมือนเขากินฮ้อนอย่างเดียวกินได้เขาแค่อยากกินเย็นๆน่ะแต่จะกินกาแฟดำแบบใส่น้ำตาลเนี่ยอ่ะเขาก็เลยกู้กันขึ้นมาว่าอ๋อ เป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะอันนี้ก็คือ ถ้าเราไปต่างร้านบางร้านเพิ่นก็จะมีหรือว่าจะแบบฮื้อบางร้านเพิ่นก็จะบ่มีเลยที่ใส่ กาแฟนะครับพออยู่ไว้ตรงนี้แล้วก็ เป็นกลวยใส่มันนะครับ ส่วนอันนี้ เป็นที่วัดอุณหภูมินะครับก็ถ้าอู้กันว่าอันนี้ก็คือเย็น ถ้าตัวเนี้ย ถ้าเราวัดที่
วันนี้ครับเป็นอบรมเชิงวิชาการเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการทำกาแฟข้อมือของเราที่เคยต่อยอด กิจกรรมจิตอาสามาครับวันนี้มาเป็นมอบความรู้และแรงบันดาลใจให้กับพวก คุณแม่ครับผมในการทำกาแฟจิตอาสาที่เทศบาลตำบลเชียงดอยนะครับอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
วันนี้วันนี้ใครมาร่วมบ้างครับ
วันนี้จะเป็นกลุ่มสตรีสีเชียงดอยนะครับจะเป็นกลุ่มแม่แม่แม่บ้านครับเพื่อนมีความสนใจการได้ทำกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับเนาะเพื่อเพื่อนจะได้ไปต่อยอดในการทำกาแฟกินที่บ้านให้คนในครอบครัวครับผมแล้วก็อาจจะ ต่อยอดในการทำร้านกาแฟเล็กๆในในบ้านนะครับเนาะ ฝากไว้เป็นกำลังใจให้คุณแม่ๆด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจกาแฟทำมือเรานะครับเนาะมีความสุขได้กับการทำกาแฟด้วยกันครับผม ขอบคุณครับ
คือโครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มสตรีแม่บ้าน ของตำบลเชิงดอยนะครับ เนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะ การ เศรษฐกิจแย่การค้าขายการทำงานอะไรต่างๆก็ รู้สึกว่า ไม่ค่อยดีนะเราก็เลย สอนการทำกาแฟนะกาแฟทำมือนะครับ แล้วก็สอนทำขนม เพื่อให้ทางแม่บ้านได้มีอาชีพเสริมพิเศษ ไปทำขายก็ได้ หรือไปทำเป็นเวลามีงานการอะไรต่างๆนะก็ทำเบรกทำอะไรต่างๆก็สามารถทำได้นะครับเสริมให้กับกลุ่มแม่บ้านในวันนี้ครับผม